ครับสราวุธครับผมครับเฮ็ดฟาร์มกบนะครับผม
เสียครับ บอซุ่มนี่คืออัน บอบอกบจังไดครับนี่
อันนี้กบแม่พันธุ์ครับ
แม่พันธุ์ติ
ครับ
สายพันธุ์หยังที่เสียเลี้ยงอยู่นี่
สายพันธุ์ผสมลูกผสมแหละครับหลายสายเลือดอยู่
ระหว่าง ระหว่างสายพันธุ์หยังกับสายพันธุ์
พวก กระบูฟอกไผ่สีทองพวกกบหน้าพวกผสมหลายๆเพราะว่ามันออกมาเนี่ยมันเป็นหลายๆสีอยู่เพราะมันเป็นลูกผสม
ครับผมครับผม นี่เนาะนี่เนาะ
แมน
อันนี้แม่พันธุ์แม่นบ่ครับ
แมนครับ
เอาเอาจับจับจับให้ผมเบิ่งในหน้ามันเป็นจังได ตัวนึงนี่นะประมาณจักโลเสีย
มันสองตัวสองตัวสามตัวโลนี่ครับ
อืมนี่ตัวแม่เนาะ
แมนตัวแม่
กบนี่เฮาเฮาเฮามีเฮาได้ฉีดยาวัคซีนอีหยังคือเป็ดคือไก่บ่เสีย
มมียาครับ
บ่มียาแม่นบ่
ครับปลอดยา
อาหารเสริมอีหยังเดมีบ่
อาหารเสริมมมีครับมีแต่มีแต่หัวอาหารกบล้วน
มีแต่อาหาร บาดนี้ กบเฮานี่ ปกติกบธรรมชาติมันสิกินแมลงกินขี้กระเดือนเนาะ
ๆครับ
ของเฮาทางเฮานี่ได้เอายาบ่ได้เอามากินบ่
บ่มีครับ
มีแต่หัวอาหารอย่างเดียว
ครับเพราะว่าเขาเน้นสะดวกเน้นง่าย
อืมเล่นสะอาดพร้อมนี่เนาะ
เพราะว่ามันมันก็มีหัวอาหารโดยเฉพาะของมันอยู่แล้วเนาะแต่เพราะว่า
อื ม
ในหัวอาหารน่ะมันก็มีพวกโปรตีนไขมันนู่นนี่นั่นให้กบมันก็ครบแล้วนะ
อืมอืมอืม อืมอืม
ถ้าบ่จำเป็นต้องไปหาอหย่างมาให้มันกินอีก
บล็อกบล็อกของเฮาตัวนี้ความสูงประมาณ
สูงแปดสิบเอ้ยสูง
จากพื้นแม่นบ่
ท่อนละสี่สิบสองท่อนกับแปดสิบ
เพื่อป้องกันไม่ให้กระโดดออกเนาะ
แม่น
ความสูงตรงนี้ นี่ครับโอ้ต้นนี้เป็นพอพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งหมดเลย
แม่พันธุ์ครับฝั่งซ้ายคือแม่พันธุ์ฝั่งขวาคือพ่อพันธุ์เพราะว่าเวลาเขา
เอา
จับไปเขาจะจับเป็นคู่เข้าไปลงบอ
โอ้จับจับคุ้ยว่านั่นเถอะ
แม่นจับ เป็นชุดเป็นชุดลงบอย่ามนั้นเขาก็แยกมาเป็นชุดเป็นชุดกระสันเขาจะจำไว้เลยว่าพ่อแม่พันธุ์ โตได้แล้วที่เขาไปผสม
โอ้เวลาเขาไข่เขาสิได้ฮู้ว่านั่นเถอะ
แมน
เอาเอาพาพาพาเบิ่งกันตัวผู้เนี่ยป่ะนี่ตัวผู้ โอ้นี่บ่ นี่คือตัวผู้เนาะ
ตัวผู้นี่มีกองเสียง
ตัวผู้โอ้นี่โอ้สังเกตสังเกตข้างเนาะมีกองเสียง
แมน ข้าง สองสองข้างไม่ได้ลอกห้องอัพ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 
โอ้ อันเสีย ไปเอามาแต่ใส่สายพันธุ์กบนี่
สายพันธุ์นี่บ่ครับ
ครับ
กบนี่สายพันธุ์ผมซื้อมาจากอากาศ แล้วก็บ้าน
ออำเภออากาศอำนวยบ่
แม่ครับมันจะมีฟาร์มกบอยู่แล้วก็อยู่อำเภออยู่ไอ้บ้านไอ้อยู่บางโคนนี่ไหมอยู่บ้านไอ้ ให้ยอง
อืมคือ
บ้านเขาจะเฮ็ดหวกหลาย
ฟาร์มใหญ่มันเถอะ
แมน
เฮาเฮาเฮาไปเฮาไปศึกษาดูงานมาแต่ไสเสียวิธีเฮ็ด
ก็ถามซุ่มฟาร์มแล้วก็ศึกษาใน
เออ
YouTube เนี่ยแหละครับส่วนมากสิเน้นเรื่อง YouTube YouTube เนี่ย
โอ้
เป็นอาจารย์เลยแหละอยู่นะฮะ
เป็นความรู้อยู่ในหันเลย
แมน
บาดนี้เฮาก็มาศึกษาด้วยตัวเอง
ครับ
บ่บ่ได้ไปอบรมเกษตรอีหยังทางใดแม่นบ่
บอครับนี่
อันนี้
อันนี้กบที่มันมีปัญหาคือที่บอกให้ฟังตอนแรกว่ามันกัดกันขาบาด
โอ้
พวกพวกที่บาดเจ็บน่ะ
ใส่ๆขอเบิ่งดูเสียแพ้
มันสิเศร้าไปเลยได้เนี่ย
เออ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 คือแสดงว่าถ้าเฮาพอถ้าเฮาเห็นมันกัดกันอยู่ในบ่อนี่คือเฮาต้องจับแยกเลยแม่นบ่ครับ
เขาแยกออกเลย แมน
ใช้ลักษณะของกันที่มันอันนี้กัน
นี่เห็นบอล นี่จังซี่
แต่แต่ปัญหาส่วนมากก็คือจะกัดกันใช่ไหม
มันกัดหัว แมนกัดอันนี้สีเศร้าเลยนะครับนี่
โอ
นี่สีเศร้าแล้ว
้ บาดนี้เฮาเฮาได้ใส่ยาใส่หยังบ่
บ่ใส่ครับปล่อยมันเศร้าเองเลย
โอ้คือแยกบ่อออกต่างหากกระจบ
แมน
ก็ขอให้น้ำสะอาดก็สิหายเอง
ครับ
บ่ได้มีน้ำยาอีหยังหยอดเลยแม่นบ่เสีย
คือจัง ลังตูกะ ลังตูกะกัดขากัน
เออเออเออ
ขาบาดขาเปื่อยมากสิ้
โอ
ผมกับ แยกออก
ครับครับ
แยกมาใส่บอ แบบเข้ากันไหมปล่อยให้มัน หายมันเอง
ให้มันรักษาตัวเองไว้ต่อไป
แมน
โอ้บ่ได้มียาอีหยังคือเป็ดคือไก่เลย
บ่มีครับ ปลอดสารครับปลอดยาฟาร์มเนี่ยปลอดยา
โอ้คือคือคือเฮาเน้นเฮาเน้นบ่ให้มียาบ่มีบ่ให้มีอิหยังเลยวันเถาะ
ธรรมชาติครับ ครับ
ยาเคมีอิหยังเลยแม่นบ่
ครับ
ผู้ผู้ผู้กินก็อุ่นใจเนาะ
แม่น
ผู้เอาไปกินแต่แต่สะอาดครับผมสังเกตเบิ่งสะอาดถ้าเน้นความสะอาดได้ก็สิก็ก็คือก็คือดีเลยแมันบ่เสีย
แม่น ครับอันนี้เปลี่ยนน้ำทุกมื้อพ่อแม่พันธุ์เปลี่ยนน้ำทุกมื้อ
โรคไข้นี่ อืม อันพื้นที่ของเฮานี่จำเป็นบ่ว่าต้อง ไปเลี้ยงอยู่น้ำทงน้ำทาบ่หรือเฮ็ดอยู่ในบ้านอยู่ให้น้ำหน้ามัน
มันก็แล้วความสะดวกเนาะแต่ละคนพื้นที่บ่คือกันนะครับ
อืม ครับครับ
บางคนก็ ไปเฮ็ดอยู่หน้ามันก็สะดวกสบายอีกอย่างหนึงแต่ว่าพื้นที่ของผมน่ะอยู่หน้ามันบ่สะดวก
เออ ครับ อืมอืม
ก็เลยมาอาศัยอยู่นำ ในหมู่บ้านจังซี่แม่น
ตีนบ้าน เออก็คือเฮ็ดเป็นโล่งเป็นโล่งเลื่อนปิด
โรงเรียนแม่น
แต่เฮาเป็นเฮ็ดเป็นระบบปิดจังซี่มันก็บ่มีผู้ใดมายุ่มยามเฮาก็โรคภัยอีหยังมันก็สิบ่มีปัญหาแม่นบ่
แม่น
รายได้ก็พอได้อยู่แม่นบ่เสีย
พอได้ครับพอ พอได้อยู่ดอก
พอได้อยู่ได้กินน้ำมันอยู่เนาะ
พอได้อยู่ได้กินพอบ่ได้ไป หาเหตุการณ์เหตุงานทางอื่นอยู่เรือนอยู่ซ่านนะครับ
อืมอืม เป็นลูกน้องเจ้าของ
ครับ
เป็นธุรกิจของเจ้าของ
แม่น
โอ้เข็นว่าบ่พอขายนี่ก็บ่ธรรมดาแหละครับ ฮวกบ่พอขายกบบ่พอขายนี่คือ ต้องขยายกิจการครับผมกำลังเฮ็ดอีกต่อฟาร์มขึ้นมาอีกครับ คนบ้านนอกบ้านนาเฮามันก็กินกบกินเขียดเนาะ
ครับ
อยู่ตามธรรมชาติบ่มีมันแห้งมันแล้งมากเขาเจ้าก็มันก็ต้องได้กินกบเลี้ยงแหล้วมันก็มันมันก็ต้องจังซั่นนะนะครับ
ประมาณ หวก ยี่สิบยี่สิบสามหมื่นครับเนี่ย
อืมอืมอืม บาดนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นถ้าเพิ่นตัดแข้งตัดขาแล้วแล้วเฮาก็จังไปเอาไปใส่บ่อใหญ่จังซี่บ่ครับ
แมนครับ
อืม กับก็มีอันสาหร่ายมีหยังให้จังซี่แม่นบ่
ครับ อิงธรรมชาติเนี่ยเล็กน้อย
คืออย่าให้หนีธรรมชาติหลายเพิ่นเถาะเพราะว่าเพิ่นนี่แต่เก่าเพิ่นก็อยู่น้ำไร่น้ำนานํมันนี่เนาะ
แมน ครับ
ก็ก็บ่ให้หนีธรรมชาติหลาย โอ้นี่ครับนี่ฮวก อันนี้อันนี้บ่พอขายแม่นบ่นี่ก็ได้
พ่อครับอันนี้พ่อพ่อ
โลละสองร้อยบาทนี้โตกบนั่นโลละเท่าไหร่ก็
ลอยเศร้า
ร้อยเศร้า
ครับ
บ่พอขายอีก
พ่อขายอันนี้บ่อกว้าง
ผสมพันธุ์เนาะ
อ่าสามเมตรคูณสี่เมตร
นี่คือมาตรฐานของมันเลยแม่นบ่ครับ
การแล้วแต่เฮาครับเพราะว่า เรื่องบ่อบ่อนี่มันบ่มีมาตรฐานดอกแล้วแต่เฮาสิ
อืม แล้วแต่ขนาดเฮาสิ
แล้วแต่ขนาดเฮาสิเฮ็ดแล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮาให้มัน
เออ
balance กันครับกับบ่อที่ยาม้มื้อแลงก่อนผสม
โอ เออ
เปิดน้ำไว้จักประมาณเพียงคอมันเด้อครับ
เออ
แล้วก็ ประมาณจักหกโมงแลงก็จับตัวผู้ตัวแม่ มาลงใส่กัน
เออ
สมมุติว่า
ลงในบ่อนี่บ่ครับ
แมนตรงในบ่อเฮากับคำนวณเอาว่าบ่อขนาดนี้สิได้พ่อแม่พันธุ์จักเท่าใดจักตัวใส่จักตัว
อืม อ่า อ่า
บาดนี้ <coughs> สมมุติว่าเอาเอาตัวแม่สิบตัว
อ่า
ตัวผู้ก็ต้องลื่นจักสี่ห้าตัวเพราะว่าบางบางที่ตัวผู้มันบ่อยากผสมเฮาก็เอาตัวอื่นมาผสม
อ่า หลังจากนั้น
หลังจากนั้นยามมื้อเช้า
อ่า
เฮาก็มาจับออกได้ประมาณหกเจ็ดโมงแล้วแต่เฮาสะดวก
โอ้แสดงว่าผสมแค่คืนเดียว
แมนคือเดียวครับ
ไข่แตกเป็นวุ้นเอเล่อยู่ในบ่อนี่
แมน
เต็มแล้วจับแต่พอพันธุ์แม่พันธุ์ออก
กระจับพ่อแม่พันธุ์ออกก็ไปลงบล็อกผุนคือเก่าครับ
กลับกลับเอาพอพันธุ์แม่พันธุ์ไปไว้ในบอก
แมนบล็อกคือเก่าบล็อกที่เฮา
ที่ ที่
เฮาไปเบิ่งหันละ
ที่สิเหลืออยู่นี่คือไข่เท่านั้น
แมนเหลือแต่ไข่
โอ้
ประมาณสามมื้อกะสิลอย
ประมาณ หลังจากเป็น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 ไข่เป็นวุ้นน่ะแม่นบ่ครับ
ลอยไป อืม แมนครับ
สามมือก็สิเป็นตัวลูกออดเลย
แมนเป็นตัว
บาดนี้ระดับน้ำนี่ เฮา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 จำเป็นบ่ครับว่าต้องเอาน้ำเลิกน้ำต่ำน้ำกว้างน้ำ จังใด
จากที่เฮาผสมมือแรกประมาณเพียงข้อมันเนาะเฮาก็เติมน้ำ
โอ้แสดงว่า
แมน
ตอนเอาพอพันแม่พันลงนี่สิใส่น้ำหน่อยๆเจียๆว่าซั่นเถาะประมาณจักน้ำสูงจักห้าเส้นเพราะบ่บ่ท่วมตัวกบแม่นบ่
ใส่ใส่น้ำหน่อยๆแมน แมนหาถึงเจ็ดเส้นแมนหาถึงเจ็ดเส้นอยู่ประมาณนี้
โอ้หลังจาก หลังจากที่มันไข่แล้ว
ครับ
หลังจากที่ไข่แล้วเฮาเอาเอากบเอาพอพันแม่พันกบออก บาดนี้เฮาจังเอาระดับน้ำจังเพิ่มขึ้นแม่นบ่
จังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีละเส้นสองเส้นนะครับ
โอ้แสดงว่าต้อง
อย่าเพิ่มขึ้นอย่าเพิ่มขึ้นไรเดี๋ยวมันสินอกน้ำตาย
โอ้
อืม
หลังจากที่เป็นไข่แล้วว่าต่อไปแล้วก็
เป็นตัวลูกออดแล้วนอกจากเดิม
แตกเป็นลูกออดแล้วก็ค่อยๆเพิ่มน้ำขึ้น
แมนแล้วก็อย่าเพิ่มหลายเดี๋ยวมันสินอกน้ำ
อืม น้ำนี่
พยายามพยายามให้มันปรับสภาพให้มันได้ทีละหน่อย
ให้ค่อยๆโอ้
อย่าให้มัน กระโดดขึ้นเลยเที่ยเดียว
ค่อยๆให้ลูกออดเฮานี่ค่อยๆปรับสภาพกับน้ำสูงขึ้นไปเรื่อยๆว่าซั่นต่อไป
แมน ครับเพราะว่าลูกออดนี่ถ้ามันตายมันบ่ตายทีละตัวสองตัวเลยมันตายยกบอเลย
โอ้เคยประสบปัญหาแล้วว่าซั่นเถาะ
ครับ
ตัวตัวนี้ลูกออดเฮานี่จักจักเดือนเกาะจักอาทิตย์เกาะ
อันนี้หามือหกมือ
โอ้หกมือได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเบิ่งเนาะเต็ม
ประมาณหัวไม่ขีด
อืมอืมอืม
หัวไฟหัวก็ไฟจวดละ
เอาอันเสียไอ หัวอาหารที่เกี่ยลูกออดนี่เป็นหัวอาหารแบบไหนครับ
หัวหาลูกออดโดยเฉพาะเป็นของให้เกียรติ
มีขายแม่นบ่ครับ
นี่นี่ถุงละร้อยสามสิบบาท
อืมนี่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 ครับ
มันมีหลายแบบ
ทางหัวอาหาร
ครับ
หัวอาหารกบ
โอ้ทุกฟาร์มเขากะน่าจะหู้อยู่หรอกครับนี่
โอ
ถุงหนึ่งมันส้องกิโล
ครับผม
แล้วก็ถุงหนึ่งร้อยสามสิบบาท หา
สำหรับไอ้ลูกออด
ลูกออดโดยเฉพาะแมนครับ
บาดนี้สำหรับพ่อกบแม่กบเด้บาดซุ่มกบใหญ่
พอกบแม่กบมันก็สิมีอีกรุ่นหนึง อันนี้กบกลาง
โอ
มันสิมีกบเล็ก
้ ไอ้ตัวนี้เป็นหัวอาหารเฉพาะกบโดยตรงเลยแม่นบ่ครับ
เฉพาะกบโดยตรงครับบ่แม่นหัวอาหารปลาดุกอยู่ฟาร์มนี่สิบ่ใส่หัวอาหารปลาดุกครับ
โอ้
อันนี้กบโดยตรงอันนี้กบเล็ก
อันนี้สำหรับกบเล็ก
ครับ
ตัวตัวตัวนี้สำหรับ
อันนี้กบกลาง
สำหรับกบใหญ่
ครับกบกลางกบใหญ่กบใหญ่อยู่พุ่น
กบนี่ เลี้ยงยากบ่เสี่ย
ถามว่ายากบ่กบมันก็ มันก็ต้อง เรียนรู้ไปเนาะ
อืมอืม
ที่ไปบอกไปก็มันมันง่ายเบิดแต่ว่ายามเฮ็ดน่ะมันเฮ็ดยากอยู่
เออ โอ
ครับกระสันเขาก็สิเฮ็ด
้
หลายแหละเนาะ
เฮ็ดเหมือนบ้านนะที่
แม่น
อันอันนี้อันนี้คือหยังครับนี่บ่อนี่
อันนี้คือบอสิเฮ็ดเป็นพ่อแม่พันธุ์ปีหน้า
โอ้นี่คือบ่อพอพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
แม่นอันนี้เรือจากเรือจากคัดเป็นพ่อแม่พันธุ์เขาขายให้ที่บ้านกิน
อื
ข้าเจ้าก็มาเอาเรื่อยๆมื้อละห้าโลสิบโล
ม ก็ได้ขาย
ก็ได้ขายครับอยู่นี่ขายโลละร้อยเศร้า
กบขายโลละร้อยเศร้าอ่ะ
แม่น
จักจักเดือนได้ขายครับเสี่ยไงปันใดเฮาขายเฮาจับขาย
ถ้า มันก็แล้วแต่ลูกค้าเด้ว่าลูกค้าอยากกบประมาณใดรุ่นใด
อืม อยากกินกบอ่อนก็สั่งได้อยากกินกบแก่ยำดูปุ๊ปุ๊ก็ได้วันเถอะ
แมน แมน อืมกินกบใหญ่กบโถบอกมาเดี๋ยวจัดให้ครับ
โอ้เฮาทางฟาร์มเฮาพร้อมที่สิจับให้
ครับ อันนี้ก็
อ๋อพี่น้องอันนี้อันนี้คือกบ
กบสี่ขุนไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ปีหน้า
โอ้นี่คืออนาคตพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
แมนเพราะว่าฟาร์มเฮาตอนนี้พ่อแม่พันธุ์มันบ่พอ
อืมอืมอืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดโรงเรือนทางพุ่นอีก
ครับครับ บ่บ่อยู่เดี๋ยวนี้นั่นกบบ่พ่อขายแม่นบ่ครับ
บ่พอขายครับ
กบบ่พ่อขายขายโลละเท่าไหร่เกาะ
ร้อยเศร้า
โลละร้อยเศร้าบ่พ่อขาย
แม่นอันนี้กบใหญ่นะ
เขามาถามซื้อเดี๋ยวนี้บ่มีขายให้เขาพร้อม
บ่มีบ่มีบ่มีเลย
โอ้ยิงได้อีก
แต่ว่าหวกนี่
<laughs> เออ
เพาะเท่าได้กับบ่ทันบ่พอ
หวกกบเฮานี่แม่นบ่
แม่นครับหวกนี่
หวกนี่ขายจังไดเสีย
โลละสองร้อยห้าสิบ
หวกนี่นะ
แม่นโลโลแล้วแต่ฤดูมันเด้
อืมอืม
ฤดูแบบ มันหายากเท่ากับอัพราคาขึ้น
อืม เห็นเห็นฤดูใดมันแล้งบ่มีจังซี่เฮากับเฮาก็ขายแพงได้วันต่อไป
แบบ แม่น แต่ถ้ามันหลายๆก็
อืมอืม
อยู่อย่างอยู่ประมาณโลละสองร้อย
ครับ บ่อนี่นี่เป็นกบประมาณจักเดือนครับเสี่ย
อันนี้ครบสามเดือนกว่า
กบสามเดือนตกตัวละจักโลนี่
อันนี้ประมาณห้าตัวโล
ห้าตัวโลเนาะก็ก็สิเป็นกบรุ่นกบกระดูกบ่แข็งลงไปเห็นเอาไปกินก็สิ
แม่น
พอดีแซ่บ
อันนี้คุ้นไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ปีหนาครับสองบอลสองบอลนี่คือคุ้นเป็นพ่อแม่พันธุ์ปีหนา
อืม เฮาสิสังเกตจังใดว่า สมมุติว่าผมไปตลาดจังซี่เนาะ
ครับ
เฮาสิสังเกตจังใดว่าอันนี้กบนาอันนี้กบเลี้ยงจังซี่เฮามามีจุดสังเกตบ่พอให้เฮาได้สังเกตได้บ่
เดี๋ยวนี้การลักษณะการเลี้ยงของคนมัน มันสิอิงธรรมชาติแล้วครับ
อืมอืม
มันสิแยกยากอยู่เด้
เออเออ
อ่าเพราะว่าลางเทื่อเขาก็ซื้อกบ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 ที่เขาเพาะนี่แหละ
ว่าอัน ครับ
แล้วก็เอาไปลงเลี้ยงแบบธรรมชาติน้ำให้หน้า
อ
อืม
ืมเลี้ยงน้ำให้หน้าว่าซั่นเถาะแต่
แมนส่วนมากจะอิงเป็นอิงธรรมชาติแล้ว
แต่ว่าเป็นสายพันธุ์กบกบเลี้ยง
กบเลี้ยงแมนครับ
แต่เราเอาไปเลี้ยงแบบธรรมชาติ
แมน
อืมตัวนี้บ่กบจังไรครับนี่ตัวนี้
อันนี้พ่อแม่พันธุ์
พอพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
ปีนาคือกัน
กบที่สิเอามาเฮ็ดพอพันธุ์แม่พันธุ์ได้นี่ต้องเป็นกบจักปีจักเดือนเสีย
กบอยู่ฟาร์มนี่อยู่ประมาณแปดเดือนถึงสิบเดือนครับ
แปดเดือนถึงสิบเดือนถึงจะเอามาทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แม่นบ่
แมน ครับ อันนี้กบประมาณ ห้าเดือนสี่เดือนกว่า
อืม ตัวนี้ก็ต้องกินหัวอาหารแบบไอ้เม็ดใหญ่ให้แม่นบ่
แมน ครับ
โอ
อัน้นี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ปีหน้า
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับโตโตโตแล้วจะฮอดโลบ่นี่โตนี่
บ่ถึงครับตัวนี้ก็สิประมาณ ห้าขีดนี่นะห้าหกขีด
อันน้ำมันนี่สำคัญบ่
สำคัญครับ
น้ำนี่ต้องต้อง
สองมือเปลี่ยน
สองมือเปลี่ยนเทื่อนึง
ครับ
แล้ว
แต่ว่าถ้ามันก็ขึ้นอยู่กับกบหน่อยกบหลายเด้
อ่าอ่า
ถ้ากบหลายจังซี่ก็เปลี่ยนเกือบทุกมือ
ครับ
ถ้ากบจังซี่ก็ประมาณสองมือเปลี่ยนมันขึ้นอยู่กับว่ากบหน่อยกบหลายเพราะว่ามันกินแล้วมันก็สิขี้ใส่บ่อเนาะถ้ามันหลายมันก็ขี้ไว้สกปรกไว้
อืม ครับ อืมอืมน้ำนี่ต้องเป็นน้ำน้ำประปาได้บ่หรือว่าต้องเป็นน้ำธรรมชาติหรือเป็นน้ำฝนน้ำนี่
ปลาป่าได้แต่ว่าเป็นปลาป่าหมู่บ้านบ่เป็นปลาป่าพวก
อืม
เอ่อภูมิภาคพวกข้อลิ้นหลายๆข้อลิ้นข้อลิ้นบ่หลายครับได้อยู่สำหรับกบใหญ่เด้ถ้าว่ากบน้อยถ้าเป็นหวกนี่เฮ็ดบ่ได้เลย
โอ้ถ้ามีคลอรีนนี่คือบ่ได้แม่นบ่ อืม โอ้แสดงว่าฮวกนี่ห้ามห้ามมีคลอรีนเลยแม่นบ่
หวกก็ต้อง แมนครับ
อืมตายบ่ครับ
ต้องเป็น ตายครับแทบสิไข่ออกมานี่ไข่ฟอเลยเน่าถิ่ม
อื มโอ้
น้ำอยู่นี่น้ำมาดันสองบ่อใดสองตัวนะครับ
ครับผม โอ้แสดงว่าเฮาบ่ได้ใช้น้ำประปาหมู่บ้านเลยเฮาเฮาเจาะบาดาลเอง
บอครับบอบอบอ แมนน้ำเฮากับจอเองสองบ่อ
เพื่อความปลอดภัยมันต่อไป
ครับ
เพื่อให้มัน
เพราะว่าอยู่นี่ก็ ในอนาคตมันก็สิอาจสิได้ใส่น้ำหมู่บ้านอยู่เพราะว่ามันอาจสิบ่พอเพราะว่าเฮา
มันโอ้เฮาขยายบ่อหลายแม่นบ่
ขยายฟาร์ม แมนกำลังขยายฟาร์มอยู่
อืมพื้นพื้นที่ของเฮาที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้ จักไร่เสีย
สองไร่หนึ่งงานครับ
สองไร่หนึ่งงาน
ครับก็โรงเรือนก็สิเฮ็ดเพิ่มอีกโรงเรือนหนึง
โรงเรือนเฮานี่ลงทุนหมดไปหลายปานใดแล้วครับ
โรงเรือนถ้าเฉพาะตัวนี้ก็สิประมาณเกือบสามแสนครับ
ครับ สามแสน
ครับ
แสดงว่าผมเบิ่งลักษณะโรงเรือนเฮานี่เนาะส่วนมากไอ้เอาเอาผ้าสแลมแม่นบ่ครับนี่
สแลมครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นหยังเพิ่นมักจังซี่บ่
กบนี่ถ้าบ่ถือแดดบ่ใหญ่นะครับ
โอ้ เท
ถ้าบ่ถือแดดบ่ใหญ่
ต้องต้องมีแดด
อืม
เอาสังกะสีนี่บ่ได้เลย
แต่ก่อนผมเฮ็ดสังกะสี
อืมอืม
แล้วก็ผมก็ม้างออกบ่
เออเออ
อันนี้ม้างบ่ทันได้เบิดครับเพราะว่าสร้างก็ยังมั่วเฮ็ดโรงเรียนใหม่อยู่
เออเออ คือ
ต้องให้มันถือแดด
ธรรมศาสตร์ของเขาว่าซั่นเถาะ
ธรรมชาติของกบแม่นเพราะว่าถ้าเลี้ยงอยู่ในโฮมเลยนี่กบ
ต้องอยู่ บ่ใหญ่เลยแม่นบ่
บ่ใหญ่ ใหญ่ซ่าถึงสิใหญ่ก็ใหญ่ซ่า
อืมนี่คือเทคคือคือสูตร
ครับมาเบิ่งยามกลางเว้นโลดนี่ถ้าแดดออกลำดีลำแบบพอดีพอดีนี่กบสิ
ครับ
มาตากแดดเต็มเลยแหละ
แต่ว่ากะกะบ่ถึงกับว่าไอ้แดด
อย่าให้ถือหลาย
อืมอืมบ่ให้บ่ให้
ถือหลายก็ตายอีก
บ่ให้แดดแห้งว่าซั่นเถาะ
แม่น
ไอ้เสียใส่ผ้าสแลมนี่จักเปอร์เซ็นต์ครับนี่
ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บ่แม่นสแลมร้อยเนาะ
แม่นบ่
โอ้บ่ธรรมดาเด้ครับ
อันนี้ก็ครับ
เสีย มื้อหนึงนี่ ขายได้ประมาณจักโล
แต่แม้ตอนนี้มันบ่มีกบให้เขาครับ
บ่พอขาย
เมื่อบ่พอขายมันมันก็กระปิดกระปล่อยคนมากก็ได้
ก็บ่ได้บ่ได้ไป
เพราะว่าแม่นครับเพราะว่าบ่ทันได้ว่าสิเปิดขายเลยนะครับมีแต่คนแบบว่าฮู้ฮู้ว่าเฮาเลี้ยง
เออ
แต่ว่าเออเอามากินแน่จักโลสองโลสามโลแล้วคนก็ห้าโลสี่โลกรุงเทพ
เออเออ
ไปต่างจังหวัดสิฝากพี่น้องจังซี่นะครับ
ก็โอ้
บ่ทันได้ขึ้นไปบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยตอนนี้
เว้าอยู่ตอนนี้คือบ่พอขายว่าซั่นต่อไป
บ่พอบ่ขาย
แคนแคนเคยขายเต็มสูบเต็มที่มือแต่แต่ไอ้ตกเดือนหนึงนี่หลายปานใดพ่อพ่อบอกได้บ่
ปีนี้มันมันเฮาก็เฮ็ดเนาะครับบ่ทันได้บ่ทันได้บ่ทันได้เต็มสูบ
อืมอืมอืม
เพราะว่าบ่มีกบให้เขาเพราะว่าเฮาก็
เฮาค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ
มันมามันก็สิหลายแม่นเดือนเดือนหน้ามันสิเป็นเดือนหน้าหนาวกบเขาง่ายเฮาเฮ็ดบ่ได้แล้วนะครับเพราะว่ากบเฮาบ่ทันได้เฒ่าเฮาผลิต
อืม
แบบเบิดปีบ่ได้
โอ้แสดงว่าถึงฤดูกาลที่เพิ่นเข้าง่ายนี่เพิ่นก็สิบ่ออกลูกบ่ไข่จังซี่แม่นบ่
แม่นครับแม่น
อื
ฤดูหนาวนี่
ม
กบมันสิบ่ถ้าแม่นกบแก่โอเคอยู่
เพิ่น
มันก็สิไข่แต่ว่ามันสิไข่บ่ดี สมมุติว่าบ่อหนึ่งเขาเคยเอาลงหาหาแม่จังซี่
ครับ
ปริมาณมันไข่มันสิพอดีแต่ว่าเราก็ต้องเพิ่มไปอีกเป็นสิบมันจังสิพอดีบัดเพราะว่าไข่มันสิน้อยลง
อื ม โอ้แสดงว่าเข็นเพิ่นเข้าง่ายถึงฤดูกาลเพิ่นนี่หน้าหนาวนี่เพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิบ่ค่อยกินอาหารแม่นบ่
แม่นบ่ค่อยกินอาหาร
แล้วก็สิบ่ค่อยใหญ่
แม่น
โอ
เพราะมันเป็นฤดูจำศีล้กบเนาะ
เป็นฤดูจำศีลของเพิ่นว่าซั่นเถาะ บาดนี้ จักเดือนเพิ่นจำศีลนี่เสีย
หน้าหนาวครับเพราะว่าเขาเริ่มไปเพาะอีกเทื่อนึงประมาณ กุมภา ปลายกุมภา
แสดงว่าเหมิดหนาวแล้ว
แม่นประมาณก็ ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเกือบสี่เดือนกว่าๆ
อ่า เพิ่นกลับมากินอาหารกลับมาอันนี้ อีกก็สิอ้วนสิใหญ่ขึ้นก็สิเริ่ม
แม่นครับ
ผสมได้แม่นบ่
แม่นเขาก็เริ่มคุ้นแล้วบัด เริ่มคุ้น
บัด การผสมนี่ต้องต้องต้องมีเดือนมีอิหยังบ่มีเดือนเดือนใดบ่หรือว่ามีระยะเวลาบ่
ก็เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาครับปลายเดือนกุมภา
โอ้แสดงว่าบ่แม่นยามฝนก็สมได้
ยามฝนก็สมได้มัน กบเนี่ยมันสิมีหนาฤดูมันบ่แม่นเกี่ยวกับหน้ายามฝนเด้
เออเออ
หน้าร้อนก็สมได้บ่เกี่ยวกับฝนตกดอก
โอ้ว่าแต่ขอให้หมดฤดูจำศีลเพิ่นว่าซั่นเถาะ
แต่ว่าแม่นฤดูจำศีลนี่คือมันสิบ่มันสิบ่ บ่ค่อยไข่ปานใด
อืมฮวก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 นี่ พ่อขายบ่
หวกบ่พอครับ
ฮวกบ่พ่อขาย
แม่น
โลละ
โลสองร้อยห้าสิบ
ยามนี้เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดหยังฮวก
ส่วนมากสิไปกินแล้วครับ
บ่บ่เอาไปใส่เบ็ดใส่นั่น
แม่น มันแรงจักสิไปใส่เบ็ด
บ่ <laughs> แต่เก่า
<laughs> ใส่ ป่าอยู่คลองก็บ่มีอยู่สายยังบ่มีป่า
แต่เก่า <laughs> แต่เก่าผมว่าเอาเอาซื้อฮวกไปใส่เบ็ดว่าซั่นเขาเจ้าว่า
แม่นครับ
โอ้ฮวกฮวกเฮาก็บ่พอขายอีก
บ่บ่บ่พอ
ผลิตบ่ทัน
แม่น
ตกปีหนึ่ง ประมาณจักแสนเสียรายได้
ก็หลายเติบอยู่ครับ
ก็ได้อยู่แม่นบ่
ได้ได้ได้
ได้อยู่ได้กินน้ำมันอยู่
แม่นเศรษฐกิจพอเพียงนำบ้านนี่แหละครับเฮ็ดอิหยังไปเรื่อยๆก็เฮ็ดเป็นธุรกิจเจ้าของเนาะบ่ได้เป็นลูกน้องไผ
อื ม อืมอืมอืม
ครับก็ค่อยเรียนรู้ไปเฮ็ดไป อันใดใหม่ๆอันใดเดี๋ยวนี้กบอยู่นำนามันก็สิเบิดเลยล่ะ
มันบ่มีแล้วครับ
บ่มีแล้วครับ
กบน้ำไห้น้ำหน้าเฮาบ่มีแล้วครับมันมีแต่ซื้อกินซุมื้อนี้
ครับ กบหนูหอย
ครับแม่น
พวกน่ะ
อืม ไอ้มันมันมีศัตรูบ่กบนี่เสีย
กบบ่
ครับ
ส่วนมากสิบ่มีศัตรูหรอกครับเพราะว่าเราเลี้ยงมันอยู่ในบ่อเนาะ
อืมอืม
แต่ว่า หลักๆคือน้ำแค่นั้นแหละ
เท่านั้นแหละแม่นบ่
ครับน้ำต้องให้สะอาด
บาด กบนี่มันมีโรคภัยบ่เสียมีโรคบ่
กบติ ส่วนมากมันสิกัดกัน ครับกัดกันแล้วก็
โอ้
เป็นแผลแล้วก็แช่น้ำกับเปื่อย
เอ้า กบนี่นะ
ครับกัดกันแมนกบกัดกัน
กัดกัน โรคภัยบ่มี
บ่ค่อยมีหรอกครับกบ
โอ้บ่ได้เป็นโรคมือปากเท้าเปื่อยท้องอืดท้องแข็งหยังบ่มีแม่นบ่
บ่มีบ่มีบ่ บ่มีครับบ่มี
เอาแสดงว่า
ส่วนมากสิเป็นน้ำกัน มันอยู่น้ำน้ำ
เออเออ
มันอยู่น้ำน้ำแหละส่วนมากมันสิกัดกันแล้วก็ บาดมันสิแช่น้ำมันก็สิเปื่อย
ก็สิตายไป
ก็เฮาก็แยกออกเอามารักษาก็คือเอามาทิ้งไว้บ่อที่มันบ่มีน้ำให้มันเดี๋ยวมันก็หายเองครับบ่ต้องไปใส่ยาใส่หยังดอก
เออเออ โอ้โรคภัยบ่มีแต่ส่วนมากก็สิมีแค่อันปัญหาคือกัดกัน
แม่นปัญหาคือน้ำเท่านั้นแหละให้รักษาความสะอาดของน้ำให้ให้มันได้
ครับ โอ้เพิ่นเพิ่นมักความสะอาดมันต่อไป
ครับอย่าให้มันสกปรกถ้ามันสกปรกก็เชื้อโรคหลาย
ไอ้ พื้นของเฮานี่ใช้พื้นจังไดครับนี่เสี่ย
เพื่อนตอนนี้อันนี้มันเป็นผ้ายางเนาะ
อือๆ
ผ้าดำเอามามาปูอันนี้มันบ่ทันได้ขัดมันเฮ็ดแรกๆมันฝ่าวอยู่
แสดงว่าเพิ่นเพิ่นต้องการที่เพิ่นต้องการคือขัดมันแม่นบ่
ถามว่าอยากให้ดีสำหรับกบก็คือปูกระเบื้องเลยแล้วก็ลงบ่อดิน
กระเบื้อง อื
ครับถ้าเฮาบ่มีพื้นที่ที่จะไปเฮ็ดบ่อดิน
ม ครับ
เฮาก็มาเฮ็ดบ่อบล็อกจังซี่แหละ
แต่ว่าอันผมสังเกตเบิ่งอัน ถ้าเฮ็ดบ่อบล็อกจั่งซี้เนื้อตัวมันสะอาดกว่าบ่อดินเด้ผมว่าแม่นบ่
แม่นครับ แม่นเพราะว่าเฮารักษาความสะอาดได้ง่าย
ต้นโตมัน อืมๆเนื้อหนังมันมันสะอาดเป็นตากินน่ะนะ
ครับ
บ่บ่ดำคือซุ่มเลี้ยงอยู่บ่อดินแม่นบ่ โอ
อันนี้ทำความสะอาดง่าย
้ ครับครับ
ระบบน้ำระบบหยังเฮาก็เฮ็ด
เฮาเฮา
แบบง่ายสะดวก
เฮาเฮาเฮ็ดวางไว้จังซี่เลยแม่นบ่
แม่นครับ
ปล่อยน้ำทิ่มก็ออกท่อนั่น
ปล่อยน้ำทิ่มดึงท่อออกกับ
ตัวต
ออกเลยั
วนี้เป็นเป็นเป็นบ่อเปิดน้ำ
น้ำก็เปิดใส่เลย
โอ้
ระบบน้ำระบบหยังเขาว่าง
ตัวตัวนั้นเป็นตัวระบบ
เป็นระบายน้ำออก
ระบายน้ำเสียแม่นบ่
แม่นครับ
ใส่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 ไปวิธีวิธีเอาน้ำเสียออกเฮ็ดจังไดเสีย โอ้นี่ยกยกนี่คือมันก็ไหลหันออกเลยแม่นบ่
ดึงออก นี่นะครับไหลออกเบิดเลยเหรอ
มันแสดงว่านี่เฮาเฮาเฮา ตอนเฮาเฮ็ดบ่อนี่เฮาต้องเฮ็ดให้มันเอียงไว้บ่
ว่างระบบแม่นครับต้องว่างระบบให้ดีก็ซั่นมันสิยากที่หลัง้
โอ วางระบบบ่อคือ ตอนเฮาเฮ็ดบ่อนี่คือต้องให้เอียงลงมาทางไอ้
แม่นครับ
ทางหม้องเฮาระบายน้ำเสียพี่
แม่นให้มัน slope จักหน่อย
เวลาเฮาเวลาเฮาไอ้ล้างบ่อปุ๊บมันก็ไหลมาลงเทื่อเดียว
แม่นมันก็จะมาขอนอยู่ทางเดียวนะครับ
โอ้พี่น้องเอาจำจำไว้เด้อสูตรการเฮ็ดบ่อ ก็คือ ความสูงนี่ประมาณเท่าใดครับ
อันนี้เมตรหนึ่งครับ
สูงหนึ่งเมตรเนาะ
ครับ
ก็กันกันกัน
เมตรหนึ่งกันกบโดดออก
อืมอืมศัตรูเพิ่น มีบ่เสีย
ศัตรูทำศัตรูนี่คือ มันบ่มี
ศัตรูทางธรรมศาสตร์
ธรรมชาติบ่ครับ
อืม
อันยุยุฟาร์มนี่ก็ส่วนมากก็สิบ่มีหยังเข้ามาเด้เพราะว่าเฮา
โอ้เฮามีผาสแลมอีนี่เนาะ
รั้วรอบขอบชิด มันมีด่างแม่น
แม่นบ่ มีด่างโอ
อ้อมเบิด้
แต่ว่าศัตรูเพิ่นก็สิมีงูมีนกเป็นซั่นแม่นบ่
ก็สิแม่นแหละครับเพราะว่าแต่ว่าฟาร์มเฮานี่มันเป็นฟาร์มระบบปิด
เฮาเฮ็ดอย่างดี
แม่นมันมันเข้าบ่ได้
กบก็คือบ่มีอิหยังมารบกวน
แม่น
งูก็เข้ามาบ่ได้นี่ครับนี่ครับมีผาสแลมมีอัน
แม่นครับ
มีตาข่าย
ด่าง ตะไคร้
งูก็สิเข้ามากินบ่ได้
ครับ ประตูเข้าประตูออก
อืม บาดนี้ หลังจากที่เป็นหวกแล้วนี่ จักเดือนเฮาจังเอามาเอามาเป็นเอามาเป็นพอพันธุ์จังซี่เอามาไว้เป็นกบขุนจังซี่
กัดหางครับประมาณเดือนหนึ่ง
โอ้คือหางบ่มีแล้ว
หางบ่มีแล้วออกมาเป็นสี่ขา กบเดือนหนึ่งเนี่ยมันสิกัดหางแล้วก็เป็นเป็นเป็นกบหน่อยว่าท่านบอก
เออเออ
ครับเป็นกบหน่อย
บาดนี้เฮาก็
เขาก็เอามามาบออนุบาลก็มาขุนขุนเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนอาหารตาม ตามอายุมันเปลี่ยนอาหาร
เออเออ โอ้ บาดนี้ จักเดือน จักเดือนจังขายได้หรือว่าแล้วแต่ลูกค้ามักจักเดือนก็คือ
แล้วแต่ลูกค้าครับ ลูกค้าเขาจะเริ่มตั้งแต่ เป็นห่วงพุ่นละกินไป
เออ
แล้วก็มากบหน่อยเขาก็ขายเป็นตัวละบาทไป
อ่า อ่า
แล้วก็ เริ่มเป็นกบเนื้อขึ้นมาขึ้นมาแล้วคนก็
ก็ขายเป็นโลไปจังซี่แม่นบ่
แมนขายเป็นโลไปแม่นครับ
โอ้พี่น้องเบิ่งอันนี้อันนี้อันนี้ยังเป็นหวกเนาะนี่เนาะ
ครับ
นี่บ่หวกครับนี่ ไอระยะตั้งแต่เป็นหวกไปนี่ จนไปฮอดจักเดือนครับตัดกัดหางนี่
เดือน
เดือนหนึ่ง
ครับประมาณสามอาทิตย์ก็เริ่มโป่งขาหลังแล้ว
เดือนหนึ่ง บาดนี้เทคนิคการเอาเอาน้ำให้มันนี่เฮ็ดจังไดครับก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 ับหวกหน่อยนี่ กับ
เขาเพิ่มน้ำขึ้นเทละเส้นมือละเส้น
โอ้เทคสูตรมันออกไป
สูตรครับบ่ให้บ่ให้น้ำขึ้นหลายให้มันปรับสภาพ่ตัว
ค อยๆขึ้นบาดนี้เฮาเฮาจังใดจังสิจังจังสิฮู้ว่าพ่อโตหรืออยู่แล้วบ่ปล่อยลงไปอีก
น้ำอยู่ฟาร์มนี่สิให้อยู่ประมาณสามสิบถึงสี่สิบเส้น
ต่อบอลูกออส
ของน้ำ แมนครับ
แม่นบ่ครับโอ้
แมนครับ
สามสิบถึงสี่สิบเซน
แล้วก็เฮาก็ถ้า ถ้าเฮาอยากเปลี่ยนถ้ามันสกปรกเฮาก็พยายาม ปล่อยน้ำออกทีละหน่อยอย่าให้วืบลง
โอ
อย่าให้ระดับน้ำมันขึ้นลงแบบไว
้ รวดรวดเร็วเกินไป
แมนมันสินอกน้ำ
โอ้นี่คือสูตรมันเข้าไป
อันนี้สูตรครับ
บาดนี้ก็จังจังค่อยๆปล่อยเข้าไปไหม
ปล่อยปล่อยปล่อยให้ออกเท่าไรก็ให้เข้าเท่านั้น
อืม
แต่ก็อย่า อย่าอย่าอย่าถ้าเปลี่ยนน้ำก็อย่าเปลี่ยนเบิด
ให้เหลือให้เหลือน้ำเก้าไว้
ให้น้ำเก่าไว้เพราะว่าหวกถ้ามันเคยอยู่น้ำสกปรกมันปรับตัวไปใส่น้ำสกปรกแล้วถ้า
ครับ
เขาเปลี่ยนเป็นน้ำสะอาดเลยนี่ ตายเบิดบ่
โอ้นอกน้ำมาสั่งไป
นอกน้ำครับ
เอาเอาจำสูตรไว้เด้อพี่น้อง โอ้เป็นอาชีพที่ก็ก็มีเทคนิคหลายอยู่เนาะ
ครับ
บ่แม่นว่าคนใดคนเลี้ยงอยู่แม่นบ่ก็ก็ต้องศึกษาแม่นบ่
ศึกษาครับ
อืมหวกก็บ่พอขาย กบก็บ่พอขาย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ขายแม่นบ่เสี่ย
ขายครับ
ส่วนมากขายจังไดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่
พอแม่คู่ละสามร้อยครับ
คู่ละสามร้อยคือผู้หนึ่งเมียหนึ่ง
แมน
คือ
คือกบพร้อมผสมเลย
เอาไปก็คือเจ้าไปลงบ่อเจ้าได้เลยว่าซั่นเข้าไป
แมนครับกบประมาณแปดเดือนขึ้น
อืมพ่อขายบ่เสี่ยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่
พอแม่พันแม่พันเดียวนี่ก็ ถามว่าพ่อบ่แต่อยู่ฟาร์มก็ยังบ่พ่ออยู่
<laughs> โอ้บ่พ่อขายยิงได้อีกเฮา โอ้บ่พ่อ เป็นเป็นอาชีพแบบคนน้ำบ้านนอกบ้านนาเฮาก็กินกบกินเขียดเนาะ
แม่นครับ มันเป็นวิธีชาวบ้านกินอยู่แล้ว
กินปูกินปลา เออบาดนี้มัน
เดี๋ยวนี้มันน้ำให้น้ำหน้ามันบ่มีเนาะ
เออมันแห้งมันแล้งมันบ่มีบาดนี้มันก็ต้องอาศัยกินซุ่มกบเลี้ยงปลาเลี้ยงแม่นบ่เสี่ย
แม่นแห้งมันแรง ครับ
บาทนี้
ตลาดบ้านเฮาเนี่ยมือละหาหาสิบโลมือละร้อยโลก็เบิดฮวก
โอ้บ่พอขาย
บ่พอขายครับ
ลงตลาด
ลงตลาด
อ่าหม้องขายเฮากะส่วนมากก็ลงตลาดหรือเขามาเอาเองเสีย
ถ้าเป็นระบบฟาร์มจั่งซี้ส่วนมากสิสิเป็นพ่อค้าแม่ค้ามารับแหละครับ
ครับ โอ้ขายส่งให้เขา
แต่เดี๋ยวนี้ก็แม่นก็มีคนคนมาติดต่อไว้แล้วล่ะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าถ้าเราอยาก บ่อยากยากในการ ไปนั่งขายเองก็ส่งพ่อส่งพ่อค้าแม่ค้าเลย
ขาย ขายส่งอย่างเดียว
แม่นครับ
แม่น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 มันก็มันมันก็ มันก็ได้อยู่เรือนอยู่ซ่านพร้อมเนาะเฮ็ดเวียกไปนำแม่นบ่
ครับเราเน้นผลิต ครับเน้นผลิตแล้วก็ขายให้เขา
บาดนี้มันมันมันต้องใส่ใจคักบ่เสียแต่ละมื้อนี่หรือหรือหรือว่าจั่งใด
บ่ครับมันก็กินอาหารเป็นเวลาฮวกนี่ก็ให้เช้าแลงเท่านั้นแหละครับ
อืม อืม ตัวกบเด้บาดนี้คือกัน
กบนี่ก็ให้เช้าแลงคือกันครับ
ซุมตัวใหญ่นี่แม่นบ่
ครับครับถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ให้มื้อมื้อมื้อละเทื่อ เลือกเอาว่าสิให้เช้าหรือให้แลง
ให้ อืมมือซุ่ม
ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้ว
ซุ่มกบใหญ่แล้ว
ครับ ถ้าถ้าเป็น
บาดนี้
กบน้อยที่เราสิขุนเราก็ให้อาหารเช้าแลง
ครับ รายจ่ายแต่ละมื้อรายวันนี่ ประมาณเท่าใดเสียกับหัวอาหารมันนี่กับ
รายจ่ายบ่ครับ
ครับมีบ่
ถ้าเราเลี้ยงเลี้ยงตอนนี้มันก็กบมันบ่ทันได้หลายเนาะครับเพราะว่าพ่อแม่พันธุ์เราก็
อืม
ก็ก็บ่ทันได้เพิ่ม
เออ
จำนวนขึ้นหลายแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็
เออเออ
รายจ่ายค่าหัวอาหารมื้อหนึ่งก็สิอยู่ประมาณ สองร้อยนี่แหละครับ มื้อหนึ่ง
ตกมื้อละสองร้อย
ครับ
บาทนี้
หัวอาหาร
เฮาขายโลละเท่าใดก็ลูกฮวก
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบขายลูกขายฮวกโลเดียวเกินแล้วครับพี่น้องเอ้ยได้กำไร
ครับ
ฮอดค่าอัน หัวอาหาร
เพราะตอนนี้เราเลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์เราบ่ทันได้มีผลผลิตก็เราก็ต้องต้องลงทุนแหน่
อืม
ถ้ามัน
ค่อยๆ
ได้ผลผลิตแล้วก็คุ้มจั่งใดก็คุ้ม
ค่อยๆลงทุนไปเรื่อยๆไปแบบไป
ครับ
แต่ว่าผลผลิตเฮาตอนนี้ก็บ่พอขายบั่นเถาะ
บ่พอขาย
โรงเรือนต้องมิดชิดความสูงของโครงหลังคานี่ประมาณเท่าใดเสีย
อันนี้สามเมตรแปดสิบ
สามเมตรแปดสิบเป็นผาสแลมเนาะลงมาหาพื้น บ่อนี่สูงหนึ่งเมตร
ครับ
ความสูงของบ่อนี่ ถ้าจะให้ดีก็ต้อง ถ้าจะให้ดีนี่ก็คือต้องเออปูกระเบื้องแม่นบ่เพิ่นมักเย็นๆมักมึนๆจังซี่แม่นบ่เสีย
แม่นครับ มันถ้ากบนี่ถ้ามัน
อืม
มันสิมากระโดดเนาะ
ครับครับ
สัญชาตญาณของมันมันก็เวลา ถือปูนพื้นปูนเนี่ย
ครับ
มันกระโดดไปมันสิบาด ขามันสิบาด
โอ้ คือว่ามันสิเป็นแผลมันทำไป
ครับหลักการก็คือยานตีนมันเป็นแผล
เฮาก็เลยต้องไอ
ปูกระเบื้องแมน
เอากระเบื้อง อื
กระสั้นก็เป็นผ้าผ้ายางดำ
ม เป็นผ้ายางดำนุ่มๆว่าซั่นเนาะ
หรือผ้า อิหยังก็ได้ให้มันมึนๆ
โอ้พี่น้องเอ้ยสูตรสูตรสูตรฟังไว้เด้อ
แต่ว่าปูกระเบื้องมันก็ใส่ลงทุนหลาย
ผู้ผู้เลี้ยงจริงผู้เฮ็ดผู้เฮ็ดจริงครับ นี่ครับ เพื่อไม่ให้เท้าเทคนิคก็คือที่ต้องปูกระเบื้องก็เพราะว่า ไม่ให้เท้ากบเนี่ยเป็นแผลถ้าเขาเอา ถ้าเขาไอ้เทพื้นขัดปูนไปธรรมดามัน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 หยาบมันบ่
แม่นครับมันมันสาก
พอมันหยาบแล้ว มันสาก
อืม
ตีนกบมันก็สิเป็นแผลแล้วมันก็สิ
แม่นก็สังเกตเบิ่งนี่กบสิขาสิบ่มีแผลเลย
อืม ครับครับ
น้อยสุด
มันก็สิงามเนาะ
งาม
งาม
ครับ
ลูกค้าเบิ่งก็เฮาก็โอ้แต่ว่ากบ เป็นตะกินครับครับสะอาด <laughs> สะอาดครับ เป็นตะกินนะนะ โอ้ได้การได้การ ตอนนี้บ่พ่อขายกำลังขยายฟาร์มตอนนี้กำลังเฮ็ดกิจการเพิ่มอีกเป็นบ่เสีย
ครับกำลังเฮ็ดอีกฟาร์มหนึ่งครับไปเฮ็ดโรงเรือนหนึ่งอีกโรงเรือนหนึ่ง
โอ้ ตัวนี้เฮากำลังเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดบ่อกบเพิ่มขยายว่าซั่นเถาะ
ครับเฮ็ดโรงเรือนกบ เฮ็ดโรงเรือนกบสิมา
เพราะว่า
เฮ็ดคอกฮวกนี่นะครับ
ต้องตลาดต้องการสูงเฮาก็เลยต้องขยายกิจการมันเถาะไป
ครับครับ
นี่เนาะนี่เนาะ
ครับ กเกษตรคือคือกันกับโรงเรือนนั่นแหละครับ
อืม
เพราะว่ามันติดฝนมันก็เลยเมื่อยสร้างกับว่า
อืมอืมอืม
เสาก็กำลังรอกำลังเตรียมของเตรียมพื้นที่
โอ้ อา อาชีพนี่บ่ธรรมดาเด้ครับ กบบ่พอขาย เลยได้ขยายกิจการออกมาอีก นี่ครับโรงเรือนโรงเรือนกบ ไม่พอขายนะครับฮวกก็บ่พอขาย เลยต้องต้องขยายออกมา เพื่อเพื่อรองรับตลาดเฮาวันต่อไปแม่นบ่สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่ามีมีผู้สนใจ อยากมาศึกษาดูงานกับเสี่ยนี่ สิสามารถติดต่อได้ทางใด
เขามาฟาร์มเลยครับ เรียนรู้แต่สิมาเรียนรู้มาศึกษากับ
อัน พร้อมพร้อมที่สิให้ความรู้
พร้อมที่ให้ความรู้ทุกอย่าง
เป็นวิทยาทานทุกอย่าง
แมนแมน
อืมถ้าอยากได้เพราะ
ก็คือจากประสบการณ์เท่านี้แหละสอนทุกอย่างเขามาเลย
ครับครับ อยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบกับพร้อมที่สิให้ได้แม่นบ่
แมน
อันอันอันตั้งอยู่ไสครับฟาร์มเฮานี่ตั้งอยู่ไสฟาร์มกบ
อยู่บ้านโคกน้ำเกียงครับหมู่แปด
อืม
ตำบลหนองหลวงอำเภอสว่าง นะครับ
จังหวัด
จังหวัดสกล
มีมีเบอร์โทรติดต่อบ่เสี่ย
มีครับ ศูนย์หกสามเก้าเจ็ดแปดสามสี่ห้าหนึ่งครับ
แต่ว่าตอน
สาราวุฒิฟาร์มนะครับ
อืมสลาบุตรฟาร์มกบเนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้บ่ต้องโทรมา
บ่บ่ท่านได้มีครับอย่าเพิ่งโทรมาเด้อ
ฮวกกับกบ <laughs> พ่อพ่อขาย
ป่ายยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่ครับ
ยิงได้อีกเนาะอ้าวสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณเสี่ยสลาวุธที่ให้ความรู้นะครับเรื่องผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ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  ครับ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 
เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ลืมอะไรไปหรือเปล่าคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ช่องอาชีพสร้างรายได้ Channel ให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love เลยนะคะ